สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสดๆใหม่ๆฮอนๆครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ ยามแลงครับก่อนจะทำการแสดงโอ้ ครับ วางเว้นฝนตก เศร้าแล้วโห พ่อหนาไงแล้วไหม พ่อหนาไงแล้วโอ้ ยางอยู่หนารถสังกะสี พ่อหนาไงแล้วดอกกัน ของแท้ พี่การชัยวิไลศิลป์ครับ หัวหน้ายัง มาแต่ใส่เนาะหัวหน้าเนาะ เดี๋ยวสิส่วนพี่สนไปหากาแฟจักแก้วครับ กาแฟสักแก้ว เพื่อความกระชุ่มกระชวยนะครับเนาะ สวัสดีครับคุณแอดมินคนสวย
จะว่าคลิปแรกค่ะ
คลิปแรก นอนพักกันตื่นครับ ไปนอนไหนกันวันนี้
หน้างานเลยค่ะ นอนอยู่เทศบาล
อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่เทศบาล เขาบอกเขามาหนีวะ ม่วนกระดอตึมตำตึมตำตึมตำนอนก็บ่ได้
ตั้งแต่เช้าเช้าโอ้โอ้ย
ขั้นโดนกับเปิดอันเวทีอยู่นี่เด้เวทีกลางหันหน้าไป มองเมื่อไอ้นอนพอดีกินแล้วบ่เขากินแล้ว
อ่ะกินและบอ
ไอ้ฮักกะตื่นครับไม่ทันได้กิน
หัวจะตื่น
ครับ
คือจังว่าอีหยังสิถ่ายคลิปอีหยังโพสต์อีหยังก่อนถ่ายคลิปอีหยัง
ลืมลืมลืม
เอาเขาอ่าน ลาดแล้วนะ
ฮะ เอา ว่าจะขนของไปไว้สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาของไปไว้ก่อนค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาป๊าบพี่น้อง บุ้ยเมื่อนี้ เนี่ยครับหลังเวทีห้องมือนี้ <laughs> เอ้ยคือติดขางตุลำโพงเลยเนาะเสียนนเราสิบ่อันนี้บ่เนาะ พอดีนั่งใส่เนาะพอดีเนาะ นี่พี่น้องครับพื้นที่บ่มีเลยบัดนี้หลังเวทีเฮา มันจำเป็นเด้อครับเด้อ ป๊าดโธ่ ม่วนเถอะเด้อนี่จังซี่ลักษณะ ลงเฉินลง ไอ้นั่งใส่ละ โอ้ บ่ตกบ่ตกมันอันหมอกคือสิดอกหมอก โอ้นี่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 อีแม่นุ่ยอยู่นี่ ที่พี่น้องเห็นนี่บ่แม่นเม็ดฝนเด้อพี่น้องเป็นหมอก มันมาแต่เว้นหมอกก็ได้เนาะแม่ <laughs> โอ้ยนี่พี่การชัยอยู่ตรงนี้แม่โดมเราจัดแจงให้อย่างเต็มที่ แม่นบ่ล่ะคืออยู่สูงแต่พี่น้อง หึ หลง ปาด ผู้ขาคือเป็นบุคคลชั้นสูงแต่ว่า สวัสดีครับใครอยู่บ่มีฝนมื้อนี่ มีแต่ หมอกหมอก แค่ แค่หมอกแบบเล็กน้อย เขาสิได้เบิ่งมุมสูง มุมสูงนะครับ ไม่ใช่ล่ะ บุคคลชั้นสูงเนาะ เนี่ยครับพี่น้องเขา ครับ เนื่องจากว่าวังเว้นมันฝนตกครับบัดนี้ก็เลย พากันได้อพยพขึ้นมาพี่บ่มีหม่องกางเต็นท์นำอยู่หลังเวทีเฮา
บอกคู่ไกลด้วยพุ่นน่ะ
นั่นแหละครูไก่
กับพาเลย
โอ้เราคือยังสุดยอดแต่ว่าครูไก่ไหม โอ้มีหอดห้องพร้อม ไหนมึงดูผู้ใดคือจัง วี ไอ พี ผู้ใดล่ะนี่อยู่นี่แดนเซอร์ติ ปาดโถ ปาด
มันนี่คู่ไกลอยู่กับไก่พระแล้วก็ที่ไหว้พระ
ปาดผู้ไก่ไหม ปาดพี่น้องครับตรงเนี้ย
เพราะว่าเพราะอย่างนี้ นู่นนี่มันนี่หนีฝน
มันมีฝนดอกครับมันอีพ่อแหลม อีพ่อนั่งใส่พ่อ
พี่สามไม่ใช่ พี่สามคือมาผิดบ่
บ่เด้ครับบ่ได้ขึ้นมาเด้ โอ้ยเนาะ ครอบครอง เรียบร้อยแล้วคลิปผม โอ้ยเพ่งมากครับพี่น้องหัน ว่าหันนี่เพ่งมากครับโอ้ย อัน ขอให้ทางที่อื่นนางลองโอ้
กสิมาอีก
จะมาดูเลยตอนนี้ว่ากัน
เอามือเงินออกบ่
วันนี้มันเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้เมื่อคืนเมื่อคืนเป็นงานยก
เงินออกไว้นะเกาะ
ของผู้คอนเดนเซอร์ออกพรุ่งนี้เช้าเอาพรุ่งนี้โอ้ออกมืออื่น
ดีใจด้วยนะครับ
หมอลำออกวันไหนคะ
ที่ ที่จะได้มีเงินใช้หนี้ ใจเด้อผู้ใดก็ได้
เมืองสวง
โอ้ย
เทศบาลตำบลเมือง
ป้าพี่สนเราเดินไปหากาแฟกินไหม ป่ะ หรือจะไม่กินกาแฟตอนดึกวะ โอ้นัดอยู่นี่พระเอกนัดสุรศักดิ์ครับป้า
สวยสวย
นี่เต็มไง
นัดสุรศักดิ์
เนี่ยนัดป้าหมอนะ
เฮ้ยนัดพี่บ้า หาแต่แนวเบาแล้วโอ้ผงสุรสเด้อผงสุรส
เต็มเต็ม
ปาดใส่ผงสุรสจังไงไปใส่คักใส่แน่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสองฝาเนี่ยใส่ผงรสสองฝา
โอ้ย เกิดมาไม่เคยเห็นดอกผู้ใดสิมาตำผงสุรสกินปะนี่ มันแม่น้ำตาลดอก พี่น้องเอ้ย ปาดโถ มาเห็นจังไหนถอกใส่คักปะนั่น บ่ใส่ซ้อนตักเลยเด้อหันนี่
เฝ้าเฝ้าเฝ้าไอ้เฝ้า
ไปดูตำหยังบักฮุงอ๋อ
ค่ะ
เอาแสบแสบ เป็นแต่แสบบ่เนาะเนาะ เอ้ยใจคือใส่น้ำตาลหลายเถอะเนาะ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
อ๋อครับ
ไม่ต้อง
กินก็ไผแน่นี่
สองคนจ้า
สิไปบอกเขาไว้ เขาบอก ตาว่าไงนี่ <laughs>
ไม่เป็นไร มันบำรุงกระดูก
เออ
เราจะไปเบิ่ง
ยังมีหนักกว่านี้ดิ
เออ
โอ้
ไอ้คนที่ขับรถไอ้จอเอลดีน่ะ
ทำไมเหรอพี่
หนักกว่านี้อีกดิ
จอไอ้
โอ้ช่วยไหม
นั่นมันหรือเปล่า
มันจะโป่งลงดีแท้
มันเป็นอันที่การแรก
โอ้แน่นอนนี่เลยครับ
เป็นนี้เป็นนี้
อันนี้
มาต้มไก่
แนวกินแนวกินมันนี่ครับต้มไก่
นี่ดูคราบมันนี่
โอ้โห
ฮอต ฮอตดูนี่ฮอตดูยังส่งดูในครบหรือยัง
สุดยอด ส่องแล้วครับกลัว กลัวติดลิขสิทธิ์ ใส่อันน้ำตาลหลายหลายเนาะเพิ่นมักหวานครับพี่น้องเพิ่นมักหวานเพิ่นเลยตำเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน ส้มตำเราจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ
ครับ เอาเอาเอาแซ่บๆนัวๆ ขอให้มีความสุขในการรับประทานกันแล้วกัน
เห็นแล้วเนาะ เดือดร้อน
หวีผมก็ยังว่าหวีดูเลยแหละ
โอ้ยหัวข่อยฟูไปหมุนอันล็อกมาว่าหันเนี่ย
โอ้ย ไปเอา เอาเอาเอาแซ่บๆครับแซ่บๆไปเฮ้ามันนี่อยากสิติดว่าติดกระยำหัวมันดอกพี่น้องครับคันโหลดได้พี่น้องเห็นก็แสดงว่าผมเออลงได้เท่าละ
เอ้ยแม่แก้มหลุดโลกมาแล้ว
เออ เอา ไปไปทางไหนพี่สน ออกผีพอดีติ
นี่
ทางออก อ๋อเหรอ
เรื่องเอา
อืม
บอกได้ปะบอกได้ปะ
ออกได้บ่ทางพุ่นละ
คนเดิน
คนเดินได้ค่ะ
เอ้ยกับคนเดินนั่นล่ะแม่ สิปวดสิปวดแท้ เห็นแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออสีกันได้เลย
ยัง โอ้ย
ไปเฮ้าพี่น้อง พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับคลิปนี้ยาวแล้ว สวัสดีครับผม